เอาเอาว่าก่อนซะนักมวย
เอาสบายดีเนาะมื้อนี้ก็อยากสิมาเว้าถึงเรื่องวงการมวยลาวเรานี่แหละเนาะก็อยากรู้ว่าเออปานใดเนาะสิพัฒนาสิก้าวไกลไปคือต่างประเทศเขายกตัวอย่างก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศไทยเนาะที่เขาเจ้าล้ำหน้าเรื่องวงการมวยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ซ้อมมานี่ก็เกือบสิเข้าเดือนแล้วว่าซั่นไปบำรุงมานี่ก็เบิดหลายแสนเกือบเหยียบหลักล้านแล้วไปแต่ว่าก็มาสิฮอดมื้อสิฮอดมื้อก็เออ ยกเลิกยกเลิกข้อยลดน้ำหนักไปก็หน้าจนเนาะเริ่มโทรมละแต่ว่าก็เออมาฮอดมื้อมาก็ยกเลิกคือเก่าจั่งซี้โอ้เป็นนักมวยก็เบิดกำลังใจเดะซ้อมก็บ่แม่นว่าบ่เมื่อยซ้อมก็บ่แม่นว่าบ่ได้บำรุงบ่ได้เสียเงินบ่ได้อิหยังเราบำรุงเบิดเงินไปเราไปตีมวยเราก็บ่แม่นว่าสิได้กำไรพอเท่าใดแต่ว่าเราตีเราก็สร้างกระดูกสร้างประสบการณ์เราไปแต่ว่าบัดจั่งซี้เจ้าเว้าว่าข้อยมีรายการข้อยก็เออดีใจตั้งใจซ้อมตั้งใจอิหยังไปบัดมาฮอดมื้อเจ้าเว้าว่าเออยกเลิกเด้อรายการจั่งซี้จั่งซั้นเทื่อเดียวข้อยบ่ว่าหยังอันนี้สองเทื่อสุดแล้วว่าวันอังคารที่สิบห้าข้อยได้ชกข้อยก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจหยังมาฮอดมื้อมาว่ารายการยกเลิกเลื่อนเป็นอังคารหน้าข้อยก็ตั้งใจซ้อมมาฮอดอังคารนี้จุเจ้าเว้าว่ายกเลิกอีกแล้วข้อยสิเอาเงินอยู่ไสซื้ออยู่ซื้อกินบัดนี้เงินข้อยเบิดแล้วตอนนี้
นี่เนาะคือความอันอุกใจของนักมวยเฮาเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ตั้งหน้าเนาะค่ายปกสเฮาเนาะเพราะว่าอันนักมวยมันซ้อมมามันก็อยากตีเนาะอยากแข่งขันนะว่าสิซะ
แม่นนะ
เพราะว่าอันมวยอยู่ลาวเฮานะค่าตัวก็ถูกก็บ่ว่าดอกแต่ว่านักมวยมันอยากตีมันอยากสร้างสร้างกระดูกมันว่าสิซะแต่ว่าเป็นหยังผู้จัดการแข่งขันนี่นะคือว่าเฮ็ดคือเด็กน้อยหั้นนะตัวเทื่อหนึ่งแล้วก็มาเทื่อสองจังซี้นะแล้วบัดนี้เว้าง่ายๆซะว่าทิ่มให้ขี้ให้ผู้นี้แล้วก็ทิ่มขี้ให้ผู้นี้แล้วเฮ็ดจั่งซี้ก็บอกว่าเออยกเลิกเด้อซะแล้วก็แล้วไปเพราะว่าหมู่เฮานี่ก็ซ้อมตลอดอยู่แต่ว่าบ่อนแข่งขันก็มีอยู่แต่ว่าบางคนเนาะเด็กน้อยเนาะมันบ่ทันเก่งก็บ่ทันอยากข้ามไปอั่นตีประเทศเพื่อนบ้านจังซี้นะมันสู้เขาบ่ได้จังซี้นะเฮาก็อยากสร้างกระดูกอยู่อั่นบ้านเฮาเองว่าซี้ซะคือจั่งนี่แหละนี่เพชรพันธุ์แท้นี่คันว่าได้ซ้อมนี่ก็ห่วยตั้งใจเด้บอกง่ายๆว่ามีอนาคตโดดนะว่าซ้อมบำรุงนี่เต็มที่ซ้อมตั้งใจแล่นนี่สี่ห้ารอบแต่ว่าเออบ่เมื่อยละเตะเป้านี่บ่ให้เว้าดอกสิบนาทีนะบ่เมื่อยซ้ำนะเว้าง่ายๆซะบัดมาฮู้ว่ารายการยกเลิกจังซี้นะมันแบบมันคือจั่งว่าโอ้เฮ็ดคือจั่งคนบ่ได้เรียนหนังสือนี่นะ
ตีเป้าสิบยกยังบ่เมื่อยพอนะ
เว้าอีหลีก็ทุกข์ใจแทนนักมวยแหละอันนี้ก็ฝากถึงอันผู้จัดอันการแข่งขันมวยซะเว้าง่ายๆซะอยู่ประเทศลาวเฮานี่มันก็ บ่ค่อยสิมีการแข่งขันว่าสิซะเว้าง่ายๆโลดว่าบ่ค่อยสิมีการแข่งขัน มันเป็นหยังคือว่าบ่มีการแข่งขันหนึ่งมาผลประโยชน์สองมามีแต่อยากได้ผลประโยชน์เว้าง่ายๆโลดว่าอยากได้ผลประโยชน์หลายกว่าลงทุนแล้วมันสิก้าวไปจังไดแนวนี้น่ะนักมวยลาวน่ะบัดไปตีอยู่ไทยก็บอกให้เขาว่าเขาจังซั่นจังซี่บ่ซ้อมแนวนั้นแนวนี้ก็ไปตีสิเว้ามาหาสแตกอีหยังอยู่บ้านเจ้าของอะนะยังบ่มีการแข่งขันนักมวยมันก็อยากชนะตีมวยนะบ่ว่าจะเอาแต่ค่าตัวอันนี้ขอฮ้องเนาะว่าเฮาก็ผู้หนึ่งแหละว่าสิซะเว้าเรื่องตีมวยมานี่เฮาก็ว่าก็บ่เก่งหรอกแต่ว่าเฮาก็ก็สามารถที่ว่าเออไปไทยก็ชนะไทยอยู่บางเทื่อบางเทื่อก็แพ้แต่เกมกีฬามันมีแพ้มีชนะแต่ว่ารุ่นน้องเฮานี่คือจังซี่นี่มันต่ำต้อยน้อยใจเด้เพราะว่ารายการออกมาก็ตั้งใจสอบบัดสุดท้ายมายกเลิกยกเลิกตั้งสองเทื่อน่าเห็นใจเด้อันนี้ก็ขอผากไปเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะล่ะไปสิแก้แนวใดก็แก้ซะกับพวกนี้นะอ่ะขอจบเนาะ